ตอนนี้เราอยู่ที่มาเลเซีย พอดีว่าเราอ่ะมากับกรุ๊ปเนี่ยแหละ แต่ว่าเราต้องกลับก่อน เพราะว่ามีประชุมใช่ไหม เสร็จปุ๊บ เราก็นั่ง Grab มาคนเดียว Grab ก็พาเรามาส่งที่ Terminal 1 แต่ว่า Air Asia มันอยู่ Terminal 2 แล้วตอนนี้ก็คือ จะต้องกลับไปที่ Terminal 2 แต่ว่า รถไฟปิด ก็คือตอนนี้ก็ต้องหาแท็กซี่ เดี๋ยวหาแท็กซี่ก่อน แต่เหมือนจะเดินมาผิดอีกแล้ว ที่นี่ใหญ่มากแล้วก็หลงเวอร์ตอนนี้ ที่เรามีให้เลือกก็คือไปแท็กซี่ หรือเราจะไป Grab แต่ณขณะนี้เดี๋ยวเรา ขอไปแท็กซี่ดีกว่า แล้วเมื่อกี้ไปถามแท็กซี่ แท็กซี่จะโขกนี่60 ริงกิต ก็เลยบอก อะไรอ่ะ แล้วก็อ้างว่าเป็นวันหยงวันหยุด มิดเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะจ๊ะ มาเลก็ฉ่ำก็คือเราก็เลยกด Grab แล้วก็บอกว่าโอเค งั้นเธอก็อยู่นี่แหละ เดี๋ยว I ลงไปด้านล่างเราก็ไปกด Grab เอา ตอนนี้เราเรียก Grab อยู่ที่ 30 ริงกิต ถึงเรียบร้อยในราคา 30 ริงกิตกลุ่ม no 60 พักก่อน พักก่อน แล้วสนามบินที่นี่ก็คือเดินไกลนะครับ แล้วก็ตรวจกระเป๋าหลายรอบด้วย2-3จุด เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องเผื่อเวลามาดีๆ เออ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวจะไป เข้าไปเลย เพราะว่าข้างในก็กว้างใหญ่ไพศาล คือตอนขามาเราไม่ได้ อาหารบนเครื่องอะนะ เราก็เลยมาวีนเขาที่ Service Counter ก็ทำการ refund อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าเราได้รับอีเมลอันนึง เป็นอีเมลที่ เกี่ยวกับ การอัปเกรด ซึ่งจ่ายประมาณอีก ไม่กี่ร้อยบาทก็จะได้อัปเกรด ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปติดต่อเขาดูว่า เออ ทันไหมอะไรอย่างนี้ Many people check in เธอ เห็นไหมล่ะ คนมากมาย มากมายจริงๆ ตรงนี้ Service Counter ปิด จะอัปเกรด ปิดไปแล้ว ให้มันจบไปเลย ตรงนี้ เธอเราเจอ Capsule Hotel ละ Capsule Hotel นี่ Capsule Hotel แล้วคือฉันจะอัปเกรดใช่ไหม เคาน์เตอร์ปิด ก็คือเปิดอีกทีตี 4แล้วตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแป๊บหนึ่งก็เลยแบบอ่ะเดินกรุบๆ ก็เมื่อกี้ว่าจะไปแวะนอนที่ Capsule Hotel หน่อยแต่ว่า มีคนนอนเต็มแล้วก็เลยไม่ได้นอน เราไม่รอละ service counter เราเลิกรอ เพราะว่าเราเข้าไปดูในแอป เขาบอกว่าน่าจะไอ้นี่ไม่ได้แบบอัพไม่ได้เพราะว่ามันเลย4 ชั่วโมงมาแล้ว แต่ว่า เราก็เลยเข้ามาดีกว่า เพราะว่าปกติอะเขาก็ operation ผ่านเว็บไซต์นี่แหละ เออ แต่ว่าสมัยก่อนตอนเราแบบ ขึ้นเครื่องไปจีนอ่ะมันก็จะมีแบบบนเครื่องเลยนะว่าใครจะอัปเกรดคะจ่ายเงินมาเลย <laughs> เป็นตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมี step แบบนั้น แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าไปคุยกับเคาน์เตอร์ service ก็อาจจะได้แหละ แต่ว่าไม่รอไงด้านในมีช็อกโกแลตกรุบ อ่ะต้องซื้อหน่อย เดี๋ยวซื้อหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย เออ อุ้ย นี่ซื้อน้ำแถมช็อกโกแลต อันนี้อร่อยนะ อันเนี้ย เท่าไหร่วะ10 ริงกิต80 บาท ก็โออยู่นะ70 กว่าบาท โอเค เจอกัน เป็น Ferrero Rocher แบบเป็นแท่งๆ กับ Mars ที่เป็นมินิ อันนี้เป็น ช็อกโกแลตที่มีคาราเมลข้างในอร่อย